เออ น่ารักที่สุด
อันนี้ขอไวๆนะครับ มีงานเช้ามาก
นี่มองนอกนี่หนึ่งสอง
มองอยู่มองอยู่
แกเจนกยัง
ไหนไหน
เช้ากี่โมง
ตีห้า
ตามได้ไหม
หืม
ตามได้ไหม
จอดเลย
<laughs> โอเคสู้ๆเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดี
แล้วตีห้าไง
โอ้แล้วนอนกี่โมงไปตีห้าเนี่ย
เจอกันครับ
นอนกี่โมง
กลับไปก็ไม่นอน
เห็นป้ากลับไปก็ไม่นอนจะกลับทำไม
กลับไปเตรียมตัวล้างหน้าติ
โอเค <laughs> ถ่ายรูปปั่น พี่เต๋า แสงไฟรถพ่อสะท้อนว่ะ
เปิด
เต๋อไปหาเนสเนสเนส
เดี๋ยวไปหาเนส
เต๋อเต๋อ อุ้ย เต๋อมา
เอาเอาแต่สะดุดเลย ว้าว อ่ะพี่เต๋าเฮ้ยพี่เต๋าเนียนอ่ะ พี่เต๋าเนียนอ่ะ ลงมาก่อน อ่ะ พี่กอง บายบาย
ขอบคุณครับ
คนหล่อบายบาย
เชิญครับเชิญครับ เรียน